สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Softail Standard นะคะคันนี้เป็นรถปี 2021 เครื่องยนต์ Milwaukee 8 107 CUBIC ค่ะ 1,745 CC เลขไมล์คันนี้หลักพันกิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับเลขไมล์ของตัวรถนะคะอยู่ที่ 7,554 กิโลเมตร สำหรับ Harley Davidson Softail Standard คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะเป็นรถปี 2021 นะคะสเปค MLY ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee 8 107 CUBIC นะคะ 1,745 CC ค่ะ ตัวรถเป็นสีเดิมโรงงานค่ะ เป็นสีดำ Vivid Black นะคะ จะมีโลโก้ Harley Davidson ที่ด้านข้างถังน้ำมันแบบนี้เลยนะคะสำหรับของแต่งคันนี้ค่ะท่อเป็น Screaming Eagle นะคะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะเสียงดังมาก คนใช้งานในเมืองหรือว่าเป็นหมู่บ้านนะคะท่อนี้คือตอบโจทย์นะคะลูกค้า แล้วก็ตุ๊กตาบวกกับแฮนด์ค่ะ สูงรวมกัน 8 นิ้ว crash bar T-bar Club Style ค่ะ พักเท้าคนขับ พักเท้าคนซ้อนเป็นพักเท้าแต่งนะคะ แล้วก็Softail Standard ปกติจะไม่มีเบาะคนซ้อนมาให้ คันนี้ติดตั้งมาเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเบาะคนซ้อนแล้วก็ฝาถังน้ำมัน pop-up นะคะลูกค้า ล้อซี่ลวดค่ะ แล้วก็ตัวนี้ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้ากลมโต LED นะคะ ไฟหน้าก็จะเหมือนพวกใน Street Bob เลยนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับ Street Bob เลยนะคะลูกค้าแต่ปกติอาจจะเป็นสีโครเมียม แต่อันนี้คือทำดำหมดแล้วค่ะ ก็เป็นดำดุเลย แล้วก็เครื่องก็เป็นสีแดงแบบนี้ด้วยเท่ๆเลยนะคะ รถปี 21 แท้เลขเกียร์ T21 นะคะลูกค้ารถสวยค่ะ ใช้งานในเมืองได้น้ำหนักเบาผู้หญิงก็ขับได้นะคะ ขี่ใช้งานได้ทุกวันเลยนะคะ เครื่องยนต์ 1,745 CC ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แรงเหลือๆแน่นอนนะคะ อัตราการเร่งดีเยี่ยมค่ะ ราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลยนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าค่ะลูกค้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ